สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีเคียวสองหกตัวหนึ่งนะฮะอารมณ์ลากปล่อยฮะพี่น้องเดี๋ยวพามาดูลากปล่อยยังไงนะฮะ เอส อาร์ อี สองหกหนึ่งศูนย์ พี่น้อง ไอตัวนี้เดิมเนี่ยมันเป็นคันเร่งค้างนะผมก็ข้ามสายพานให้ก็คือใส่มือเร่งของมารุยาม่าให้นะครับราคาเอาแบ่งปันกันใช้ตัวนี้เอาไป สี่พันสองร้อย พอละ นี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะครับของแถมครบนะฮะคุณผู้ชมครับ ใบมีดบังหญ้าสายสะพายเคียวได้เบาและตัดต่อเนื่องได้ทั้งวันนะครับและตัวนี้เป็นลานสตาร์ทเบาเดี๋ยววิธีการสตาร์ทเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะโดยอาจารย์หนึ่งฮะ หนึ่งอารมณ์เศร้านะครับ เปิดสวิตช์อ่าตำแหน่งนู่นนะฮะแล้วก็ ลากปล่อยลากปล่อย รอ อ่าเป็นไง อ่าดับเครื่อง สตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่งลากปล่อย รอโอ้มันติดง่ายไปว่ะไม่เอาไม่เอาอารมณ์นี้ ดับเครื่องก่อนไม่เอาอารมณ์นี้เอาแบบลากปล่อยรอ นิดเดียวอ่าเป็นไง อีกที อีกทีหนึ่งลากปล่อย รออ่า เป็นไงพี่น้อง แจ๋วไหมแจ๋วไหมแจ๋วไหมน้ำหนักแค่สี่โลกว่าเองนะเหมาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ แม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปตัดต่อเนื่องได้ทั้งวันนะครับเคียวริสึปกติรุ่นนี้แพงครับ สี่พันแปดร้อย ครับเอา สี่พันสองร้อย บาทพอนะฮะคุณผู้ชมครับประกันเครื่องให้สี่เดือน แล้วก็ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับเคียวริสึสองหกศูนย์เผื่อใครสนใจนะ สวัสดีครับ